สวัสดีครับ วันนี้ครัวฮิมโต้งขอนำเสนอครับ ลาบหมาน้อยครับผมเมนูนี้ทำมาจากใบของต้นกรุงเขมานะครับ หรือเครือหมาน้อยนั่นเองนะครับ ผมต้นกรุงเขมาหรือเครือหมาน้อยจัดเป็นไม้เถานะครับ เลื้อยนะครับ ผมตามต้นไม้ต่างๆนะนะ แล้วก็สรรพคุณทางยานี่มากมายมหาศาลจริงๆครับ ต้นนี้ ลดความดันสูงนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะ ช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยนะครับผมสรรพคุณทางยาโห ลดไข้ก็มีดับพิษไข้นะครับผม โรคตาแต้ลมเสมหะบำรุงหัวใจโอ้เยอะแยะไปหมดครับ หาดูได้นะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับผม ต้นเครือหมาน้อยหรือต้น ขะเมาเนี่ยนะครับ ก็เก็บเอาแต่ใบนะครับ ใบจะเป็นเหมือนรูปหัวใจนี่แหละครับผม หลังจากนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำเมนู ลาบ เครือหมาน้อยนะครับ หรือว่าลาบหมาน้อยกันเลยนะครับ หนึ่งก็นำปลาแห้งนะครับ มาย่างไฟก่อนเลยนะครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียดนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ มันจะได้หอมๆนะครับ ย่างไฟแล้ว แล้วก็มาเตรียมพริกป่นนะครับผมพริกป่นอันนี้เวลาใส่ในลาบแล้วแต่ชอบนะครับมะนาวก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับ จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าหอมแดงนี่ก็ต้องใส่นะครับผมก็หอมแดงมาล้างๆซอยๆนะครับ ที่สำคัญเลยถั่วฝักยาวนะผมนะครับผมแล้วก็ ใบมะกรูดหั่นฝอยนะครับผม หลังจากนั้นก็เรามาขยำใบ ไอ้ขะเมาหรือใบหมาน้อยกันเลยนะครับผมมาขยำขยำขยำเนี่ยขยี้ขยี้นะครับกับน้ำพอประมาณนะครับ ให้มันเหนืดๆเหนียวๆอย่างนี้เลยนะครับ บี้ให้แหลกให้เหลวไปเลย นี่ประมาณนี้แล้วงั้นเราก็นำมากรองนะครับผมอาจจะใส่กระชอนก็ได้แต่มันอาจจะไหลช้าหน่อยนะครับ ให้ใส่หา ผ้าขาวบางหรืออะไรก็ได้นะครับ มา บีบเอาน้ำมันนะครับ นี่มันจะได้น้ำเหนืดๆเขียวข้นอย่างนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็มาใส่ปลาแห้งที่เราโขลกไว้นะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปสักหนึ่งทัพพีนะครับผม แล้วก็คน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 นะให้มันเข้ากันดีนะครับ อาจจะมีใครเติมเกลือเข้าไปนิดหน่อยก็ได้นะครับผม นั้นเราก็เติมพริกป่นลงไปนะครับผมอันนี้ตามชอบเลยครับเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยแล้วก็ถั่วฝักยาวและต้นหอม ใส่ลงไปคนให้ทุกอย่างเข้ากัน เทลงไปในภาชนะที่เราจะใช้ ตักกินนั่นแหละนะ เนี่ยเราก็ทิ้งไว้นะเขย่าเขย่านิดนึงให้มัน balance กันโรยหน้าด้วยพริกแดง ผักชีโรยหน้ารวมถึงข้าวคั่วหอมๆนะคั่วใหม่ๆก็จะหอมดีนะครับผม เสร็จแล้วนี่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีนะมันจะแข็งตัวเลยนะครับเนี่ยเป็นวุ้นนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับลาบหมาน้อยครับผม <laughs> ไปลองทำกันดูนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ